บาปาสกายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยหลาบมาแล้ว มัดไอ้หลาบได้ไหม
นึงนะ
โดนหลับอีก
โดนลักอีก
โดนหลับหมดเลยนะเอฟทั้งแผงเลยนะ โดนตันอีกอะ ผูกไฟไหม ลงหัวหนี เฮ้ยเหลือไอ้เฮียซีนอนอะ
ตกรถไอ้ เดี๋ยวกูตีมอนให้อะไรลงผุด เซอร์เวย์เลยเพื่อน เจนี่ปั๊มไข่ หนังมวนเดิมเปล่าวะ
เออวันนี้นานหน่อยนะคลิปอะ บรรยายท่านผู้ชมมันหน่อยบอกนานหน่อย มันด่าไอ้เหี้ยลงผูกแม่งแบบไม่ใส่หินคอตุ่มแม่งโคตรเจ็บเลย
อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเอาชุดให้เล็บแป๊บนึงนะให้ลงผูตีมอน
ใครคือโลงผุ
เทมกิวอีโล
ไอ้สัตว์
ตี้ไรเดอร์
เมื่อวานกูก็ไม่ได้หลับได้นอนวันนี้กูไม่ได้หลับได้นอนอีกไอ้สัตว์ แม่งล็อก มันตายเกิดนะเดี๋ยวเราล็อก ตีให้มันตายเลยเดี๋ยวเรามันเกิดมา
ทำดาบมานะไปแล้ว
เย็ดแม่วาร์ป